บอลทรงนี้จะต่อกรปีศาจได้ยังไง การเตรียมตัวมาของฝั่งเมืองแมนเชสเตอร์ มาทิอุสคุนยา บูโน่ แฟร์นันเดส อามัด ดิยาโล ไบอัน เอมโบโม เพียงหนึ่งนาทีฉวยโอกาสเล่นงานเกมรับเจ้าบ้านเมอร์ซี่ไซด์อย่างไร้ร่องรอย ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง เป็นที่อย่างรู้กันโดนนำก่อนทำหงแดงต้องร้อนรน โคดี้กักโป โดมินิกสบอตไลน์ โมฮัมเหม็ดซาร่า อเล็กซานเดอร์อิซัก ต้องไล่กดดันเกมรับยูไนเต็ดแต่สร้างความหวาดกลัวได้เพียงสองครั้งจากการยิงชนเสาของกักโปเท่านั้น เกมเหนื่อยจัดไม่เพจฟอเรนเวียเฟเดริโกเคียซ่าถูกส่งตัวลงมา และชะตาก็ถูกกำหนดไว้แล้ว เคียซ่าแอสซิสต์ให้กักโปยิงตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งแอนฟิลด์กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เวลาที่เหลือเกิดประตูที่สอง แต่เป็นฝั่งเมืองแมนเชสเตอร์ แฮร์รี่แม็กไวร์ลูกเครื่องหมายการค้าโขกบอลนอนก้นประตู จบเกมลิเวอร์พูลพ่ายแพ้ให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสองประตูต่อหนึ่ง สี่นัดติดแล้วรูปเกมไม่มี อย่างนี้จะป้องกันแชมป์ยังไง